แล้วกันค่ะ
เอามาเลยเรียงเลย
เก็บภาพเก็บภาพ
เพื่อออกก่อน
เสื้อออกมา
นี่โครงการพฤกษามิตรภาพเพาะกล้า 73 ล้านต้น
มาเสื้อ
มาสร้างโลกให้เย็นด้วยกันนะครับ ที่อาสามหานคร
วิธีเพาะเมล็ดนะคะตัวนี้เป็น
เอาไปวางนี่
ต้นพฤกษ์
โดย
วางบนหลังรถนี่เลย
เราหยอด
อาจารย์ยักษ์
พฤกษ์เป็นไม้ยืนต้นกินยอดได้ค่ะกินยอดได้แล้วทีนี้
ฝากด้วยนะ
เรายืนคุม
หันหน้าเลย
พฤกษ์เนี่ยเป็นไม้ทนแรงนะคะ งอกเร็ว
พี่หนูพี่แป๊ะเรามายืนคุม
อันนี้
จากอันนี้สมาคม
การหยอดของเรานะคะมันจะมี
ดินโลกโดยอาจารย์หนู
สังเกตนะคะ สังเกตว่าจะมีต้นอยู่แล้ว แต่เราจะสลับหว่างสว่างนี้นะคะ
ระหว่าง
โดยห่างกันประมาณนี้ค่ะ ห่างกันประมาณนี้ แปลงนี้จะได้100พอดีนะคะ เพราะเราต้อง
กี่ตารางเมตรนะ100เนี่ย
ประมาณ
เมตรคูณ 2ประมาณเมตรคูณ2เมตร
100 ตารางเมตร
ตารางเมตร
10 คูณ 10เท่ากับ 100
10 คูณ 10เท่ากับ100ค่ะ
10 เซน
พอหยอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นร่องรอยว่ามัน
ก็คือเมตร10คูณ10
ห่างกันประมาณนี้กบค่ะ
เท่ากับ100
เขาค่อนข้างที่จะเหนียวนะคะ
1ตารางเมตร
ไร่หนึ่งมีกี่ตารางเมตร
ไร่หนึ่ง
1,600
1,600 ตารางเมตร
1,600
เราเอาไว้1,000เดียวเพราะอีก600เอาไว้เป็นทางเดินและรางน้ำ1,000 ตารางเมตรจะได้กี่ต้น
พันต้น
1,000 ต้น
ไม่ร้อย
1,000 คูณ 100ไร่ละ
อ๋อ 1,000 คูณ 100
ใช่ค่ะระหว่างค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะระหว่างนั้นเลยค่ะ
ไร่ละ100,000 ต้น
ให้เม็ดยงพอค่ะเพราะว่าเมล็ดแต่ละชนิดมันจะความโตไม่เท่ากันเอาแค่
ไร่ละ 100,000 ต้น โอ้ แล้วก็ค่อยมาคัดว่าต้นไหนสวยอีกทีหนึ่ง
ได้
ถ้า
ต้นที่รอดอ่ะ
ใช่ต้นที่รอดด้วยแล้วต้นที่สวย
ดูต้นที่มันแข็งแรง
ต้นที่แข็งแรง
ลำต้นก็จะเปลี่ยนสีค่ะ
บางต้นก็จะเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีแล้วก็สามารถรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ถอนไปเพาะได้เลยไปปลูกต่อ ถ้าเป็นไม้ป่าก็ประมาณปีหนึ่ง
ถ้ามีสถานที่ก็สามารถ ขุดล้อมเพื่อที่จะไปปลูกอีกที่หนึ่งได้แต่ตัวนี้ไว้สำหรับการเพาะกล้า
ต้องมีการจัดการน้ำไหมคะ
ไม่ต้องใส่ถุงดำ
อันนี้เป็นวิธีแรกนะคะ
ไม่มีขยะ ไม่มีขยะพลาสติก
ก็คือขุดแล้วขุดย้ายแล้วก็ไปปลูกได้เลยไม่ต้องใส่ถุงดำ
ขุดออกเนี่ย
อันนี้ก็คือวิธีที่หนึ่งก็คือเพาะเมล็ดวิธี
รากตี
นี่นะ
ที่สองก็คือถอนมาชำอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ขุดออก
อันนี้เราไปขน
ถ้าต้นเล็กๆถอนชำได้เลยไม่ต้องตัด
เราไปถอนมา
ถ้าต้นโตเนี่ยตัดรากตัดยอด แล้วขนไปอย่างเงี้ย ตันหนึ่งอาจจะได้ประมาณล้านต้น 1,000 กิโลล้านต้นกิโลประมาณ100
แล้วก็
ต้น
แล้วการขนย้ายให้เครือข่ายก็ง่ายด้วยแบบนี้
ง่ายเพราะว่าล้างเอาดินออกให้หมด แล้วใส่ถุงพลาสติกซีล
ค่าขนส่งก็ไม่เยอะด้วย
ไม่มี
ในกลุ่มของเครือข่าย
ปิกอัพ รถเก๋งคันหนึ่งอ่ะคุณขนได้เท่าไหร่รถเก๋งคันหนึ่งอ่ะ
เป็นแสนครับ
รถเก๋งคันหนึ่งขนทีเป็นแสนอ่ะ
อันนี้ก็คือจากสมาคม
ครับ
ดินโลก
ที่ผมไปถอนมา
อันนี้มาจากประเทศลาวนะคะ
โอ้
ต้นหมากพอกค่ะ
หมากพอก
เวลาเราจะเพาะ
ภาษาตัวใหม่เขาเรียกอะไรนะ ภาษากลางของประเทศของเราคืออะไรนะต้นอะไรเพิ่มพูนหรืออะไรนะ
ละมุดป่า
ละมุดป่ากระบอก
อ๋อกระบอกนะ
ถ้ารากยาวก็ตัด
อันนี้หมากพอก
เพราะว่าตัวนี้เขาจะ ไม่เป็นไรก็คือเขาอาศัย จากตัวนี้จากรากขนอ่อนแล้วก็ราก
ถ้าตัดแล้วมันจะช่วยเร่งให้มันแตกราก
ใช่ค่ะ
มันจะสร้างรากใหม่ใช่ไหม
พอเราชำด้วยวิธีนี้พอเราจะสังเกตว่าถ้าใบเขาสดชื่นแสดงว่าเขาติดแล้ว อันนี้ก็เป็นการ ตรวจวัดจัดการได้ด้วยว่า เวลาเราเพาะขึ้นมาถ้างอกไม่ครบ100มันจะงอกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเราถอนมาชำอย่างเงี้ยด้วยวิธีที่สองเนี่ยค่ะมันจะรอดกี่เปอร์เซ็นต์
ที่คนที่จะเก็บข้อมูล คนที่จะเก็บข้อมูลในทางวิชาการ
อุดรค่ะ ตั้งแต่วันที่ 25 เอามาลงวันที่ 6
จ้ะรู้ไหมคนที่จะเก็บข้อมูลในทางวิชาการว่าอัตรางอกเท่าไหร่งอก
ส่งไปแล้ว
กี่เดือนกี่อะไรใคร นักวิชาการอะใคร
รู้ค่ะ
ยกมือเลย
ว่าถ้ารู้ก็ชัดๆ
พี่ปัด
แต่ว่าเวลาไป
ใช่ เตรียมไปช่วยเตรียมไปช่วยกันได้เลย เขารับปากเดี๋ยวจะเอาทีมวิชาการของกรมพัฒนาที่ดิน
ทำได้อาจารย์เป็น
เดี๋ยวนักวิชาเกิน
แล้วก็ถ้ากรมพัฒนาที่ดินเนี่ยยากจนก็มาขอตังค์สมาคม
สมาคมดินโลก
ใช่แล้วสมาคมจะอนุมัติให้ลาวไปคราวที่แล้วเท่าไหร่นะ
40 ล้าน หน่วยเดี๋ยวต้องถาม
สาว
อาจารย์ยังเซ็นอนุมัติ
เขาดินเขาเขียว
เพิ่งเซ็นอนุมัติไป
แล้วเขากำพืช ต้องรถมากเลยสามสาว
ใครว่าสมาคมจน
ค่อนข้าง
เช้านี้
แต่
สาวไปแล้วก็ปฐม
แม่ คนทีม
โอ้ที่
อร่อย
จ้ะ ตรวจรูปได้นะจ๊ะเผื่อไม่สวยได้ถ่าย
โอ้ย
ใช่ไหมไปตรงนั้นใช่ไหม ไอ้ร้านนั้นอ่ะ จ้ะ
โป่งอาจารย์
ไม่ต้องรอจอย จ้าจ้ะ
เกษียณแล้วเคยเป็น ที่ปรึกษารัฐมนตรี
ไม่
แล้วก็ไปอยู่ทำสวนอยู่บนต้อง50 ไร่ใช่ไหมพี่
โอเคค่ะ
เงียบเลย
ไปรอนู่นแหละ
โอ้นี่ วันหมอนวันดินโลกเราจะพาหมอดินมา อบรม
ผมกำลังอยู่
อ๋อตอนนี้ปลูกเป็นปลูกป่าปลูกป่า ไม้ ไม้ป่า
ที่
วันดินโลกของกรมอ่ะถามพ่อกล้าดิเขาจะไป เพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว
ไปที่กรม
เพื่อสร้างอากาศ
พาหมอดินมา
เราไว้รุ่นลูกหลานว่าเรา
จองไว้ล่วงหน้าได้เลย พี่ต้องผ่านในหน้าผ่านในหน้า
นี่ค่ะกำลังผ่าน
ผ่านในหน้า
กำลังผ่าน
ต่อรอง
ไม่สายตรงเหรอ
จะพาหมอดินมาอบรม
ในหน้าเราผ่านในหน้าเรา
พี่หนู พี่หนูหันหลังให้หน่อยผมจะถ่ายดูข้างหลังด้านหลังด้านหลังด้านหลังพี่เนี่ยตัวเนี้ย พ่อกล้าเนี่ย
เอานางแบบคนนี้ด้วย
เขาถ่าย
เพื่อความ
คนเดียว
อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลัง
พ่อกล้าเลยนะ
พ่อกล้าเพื่อความหลากหลายทางชีวภาพ
โดยไม่ใช้ถุงพลาสติก ไม่ก่อมลภาวะ เรียกว่าลด carbon footprint นั่นแหละเราเรียกว่า เพาะกล้ามิตรภาพเพื่อสร้างโลกให้เย็น
เดี๋ยวผมเอาแร่ธาตุใส่ให้ มาใส่แร่ธาตุตัวนี้ตัวทดแทนเคมีชนะ
นั่น
เอาให้เลย
โอเคขอบคุณครับ อาจารย์ขอถามหน่อยครับใครได้ประโยชน์เนี่ยบางคนก็บอกปลูกป่าแล้วจะได้อะไร
ต้องไปดูแล้วทีนี้
แล้วใครได้ประโยชน์
ว่า สเปซเท่าไหร่
คือคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าป่าเนี่ย มันให้อากาศบริสุทธิ์ทุกวันนี้มันไม่มีอากาศหายใจ ขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตขอ
นี่
อันนี้
มอบเอง
ครับมอบ มอบหน่อยถ่ายรูปหน่อยนะ
อันนี้ตัวแทนปุ๋ยเคมี รองก้นหลุม
ถ่ายรูปหน่อยพี่
หันหน้ามา
นี้เลย
อาจารย์พี่หนูด้วยพี่หนู ยืน
พี่ไรมา
พี่ไรพี่หนูยืนด้วย
มาพี่แป๊บ พี่น้อยมาแล้วหลายคนน้อง
ตัวนี้แก้โรคพืชด้วยมันทำให้จุลินทรีย์แตกจุลินทรีย์
มาอู้เข้ามาอู้
ทีม
เข้ามาเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เป็นทีมทิพย์ ริบ
ไม่มา ผู้พิเศษอะทีมทิพย์
พี่ อ๋อไม่เป็นไร กดอันนี้ผมเลยนะกดขาวๆนี่นะครับ
ส่งให้ภาพถ่ายให้พี่
ได้ค่ะ
3 2 3 2
บ้านไม่เต็มเลยนี่
ขอบคุณครับ
ครบยัง
เอารถขวางทางรถเขาอยู่
โอเคครับ
เดี๋ยวส่งรูปให้ค่ะ1 2 เย้
ไปกินข้าวกัน
จริงเดินไปก็ได้นะตรงนี้ไม่ต้องขึ้นรถแล้วนะเอารถจอดไว้เนี่ย นี่รถเมล์เลย เราคิดถูกนะที่วางไว้ข้างที่ไร
ไฮโด
พี่หนู
เดี๋ยวต้องใช้
พี่หนูขออนุญาตจะปิดแล้วขออนุญาต สิ่งที่คาดว่าจะได้รับผลประโยชน์ต่อไปในยังไงอนาคตความคาดหวัง ในโครงการนี้คิดว่า
73 ล้าน
เราจะเป็นยังไง มา
ไม่เป็นไรจ้าง พี่ภาพว่า
โอเค ครับ ความคาดหวัง
ความคาดหวังของโครงการนี้นะคะ เราคาดว่า เราจะนำต้นไม้ไปปลูก เพื่อมิตรภาพของไทยกับซาอุนะคะไปปลูกที่ซาอุอาระเบียตามป้ายชื่อโครงการนะคะ แล้วก็ ปลูกทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น สองฝั่งโขงด้วย หรืออินโดจีนด้วยตามที่อาจารย์ให้โจทย์เรามานะคะคาดว่า ไม่เพียงแต่ตัวเราจะได้ประโยชน์ทุกๆคน
โลก
ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือทั่วโลกจะได้ประโยชน์กันทุกคนค่ะ
มาสร้างโลกให้เย็นไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ขอกำลังขอเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้ ยกมือยังไงเมื่อกี้ เอาหน่อยเอาใหม่
เราจะสร้างพื้นที่สีเขียวให้ทั่วโลก
มาสร้างโลกให้เย็นไปด้วยกัน ขออนุญาตครับผมสวัสดีครับผมเจริญธรรมสนุกดีครับ